ประดู่ป่านะคะอันนี้ประดู่ป่า เราเริ่มขยับ ใส่กล้า เอ้ยใส่ผสมดินใหม่นะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงที่มันมีสารอาหารน้อยลงนะคะ ของเรานี่จะใช้ดินผสม ขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัว ปีนี้ยางนาเราเยอะนะคะ มีขั้น สองหมื่นกว่าต้นได้ แล้วก็ประดู่ ประดู่ป่าไม้แดง
ต้องมาเสียใจ
ปีนี้ สัก มีไม่เยอะ เดี๋ยวต้องพึ่งพาน้องฝน นะคะ เอ่อ อุตรดิตถ์ เตรียมส่งกล้ามาให้พี่ ของเราก็เน้นเฉพาะเม็ดที่เราหาเองได้นะคะ ที่ว่าเฉพาะเยอะๆ ราคาก็จะได้ไม่สูงมาก จนลูกค้าไม่สามารถ นำไปปลูกได้ อันนี้พยุงนะคะ ปีกาย ต้นพยุงเมื่อปีกายขยับ เพื่อไม่ให้ราก ติดแล้วก็ใส่ ดินใหม่ ต้นพยุง จัดทำด้วยนยุง อันนี้ชิงชัน ชิงชันเริ่ม ผลิแล้วนะคะ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากหนองโกน จังหวัดโคราชนะคะ แปลงเราจะเป็นแปลง ลูกเครือข่าย ถ้าเราไม่มีเม็ดชนิดไหนเราสามารถ ไปหาได้จากพี่ๆในเครือข่าย เราก็จะเปลี่ยนเม็ดกัน ถ้าเรามีอะไรเยอะเราก็แบ่งให้เขา เขามีอะไรเยอะเขาก็แบ่งให้เรา สลับกัน จ่ายตังค์เพิ่มบ้างเล็กน้อย แล้วแต่ตกลงกัน อันนี้ใส่ ถุงใหญ่ไว้นะคะ เพื่อ ลูกค้า ทุกชนิดไม้ทุกชนิดไปปลูกแล้วไหม มันไม่ได้รอดทุกต้น เราไม่ได้รับประกันการรอดทุกต้น เมื่อมีการตายเกิดขึ้น การทำไม้ใหญ่ไว้รอกัน ปลูกซ่อมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แปลงเรา ได้ทำไว้นะคะ เนี่ยราคาก็จะต้องขยับขึ้นตาม ตามลักษณะต้น ต้นใหญ่ก็ราคาอัพขึ้น แต่การขนย้ายก็ จะลำบากขึ้น เคยใส่รถได้ สองพัน ก็จะใส่รถได้ประมาณแค่ไม่ถึง ห้าร้อย เพราะลักษณะถุงดูถุงใหญ่มาก ดิน ดินที่นี่เป็นหน้าดินแดงนะคะ หน้าดินแดงจะมีความหนักของเนื้อดิน อันนี้ ประดู่ป่า ประดู่ป่าปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี่ เราเพาะ ประมาณ สี่ เดือน ชุดนี้นะคะ สามารถออกปลูกได้ พยุง ปีนี้เราเพาะไว้ เพาะเพิ่มไว้อย่างละสองแปลง แปลงละสองพันกว่าต้นอะ ประมาณนั้น สองร่องนี่ก็ตกอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าพัน ห้าพันต้นนะคะอันนี้พยุงกับ ประดู่เนี่ยปีนี้ใส่ไว้ ห้าร่อง ก็ก็เดี๋ยวจะเพิ่ม มะฮอกกานีนะคะเพิ่ม แล้วก็อันนี้จะเป็น ไม้ลมพอไม้ทางใต้นะคะ เราก็ได้เมล็ดพันธุ์มาจากจังหวัด ตรังนะคะแล้วก็มีสตูลบ้างเล็กน้อย อันนี้จะเป็นมะกล่ำตาควายนะคะแล้วก็พันไม้ที่เยอะของปีกายก็จะเป็นชุดนี้นะคะ จะเป็นอินทนินถามว่าเมื่อปีกายเนี้ยเราเพาะแบบ เพาะสุ่มอะค่ะเพราะว่าแปลงเราจะเป็นแปลงที่ไม่ได้มีการจองต้นไว้เราก็เพาะตามความพึงพอใจของเรา เจ้าของเขาก็โอเคนะก็คือเขาก็ ให้เราจัดการโดยที่ ท่านก็ไม่ได้มา ตรงนี้คือให้เราดูแลเองเลยแต่บางทีเราก็ เอาไว้แถมให้ลูกค้าบ้างหรือว่า ถ้าลูกค้าซื้อขั้นพันต้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแถมให้อันเนี้ยใส่ถุงใหญ่ไว้เลยนะคะอันนี้จะเป็นไม้หลุมโพใส่ไว้ปีกาย ต้นก็จะใหญ่ๆประมาณนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้จิก จิกทะเล เมล็ดพันธุ์มาจากอ่า เกาะสุรินทร์นะคะมาจ้อยไปเที่ยว เมื่อปีกายเนี่ยต้นก็สูงประมาณเมตรเมตรกว่าเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบ ก็มีนะคะ อันนี้ตะเคียน ตะเคียนทอง เมล็ดพันธุ์จากบางสะพานนะคะขยับหมดแล้ว นะตอนนี้ ขยับใส่ดินใหม่ ต้นมันนั่งนานมากเลยนะไม้ชนิดเนี้ย แต่พอขยับปุ๊บใส่ดินใส่ ปุ๋ยใหม่แล้วเดี๋ยวจะฉีดยานะฉีดยาฆ่าแมลงนิดหน่อยเพราะว่าแปลงเราเป็นแปลงใหญ่ถ้ามาใช้ธรรมชาติอยู่ก็คงช่วยเหลืออะไรมันไม่ได้ ต้องเล่นยา ต้องลงยาบ้างนะคะมันใช้ธรรมชาติทั้งหมดไม่ได้อันนี้สีตรัง นะคะไม้มาจาก สตูลนะคะ แฟนหามาให้ อันนี้ หลุมพอนะคะหลุมพอมีอยู่ประมาณสองแปลงสองแปลงก็ตกประมาณ ห้าพัน ต้นใครอยากได้ก็ รายงานมาได้นะคะเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ อันนี้ มะฮอกกานี เมล็ดพันธุ์หาได้เองนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวก พยอมโอ้พยอมก็นั่งนานมากกว่าจะโตได้เนี่ยค่ะตะเคียนปีกายนี่หาได้เป็นแสนกล้าแต่ดูดิ เนี่ยค่ะถามว่าความเสียหายในแปลงเรามีไหมมีนะคะ เราเพาะมากมายถามว่าลูกค้าบางคนก็จะ เนี่ยหาเม็ดเองอะไรเองได้แล้วทำไมขายราคาสูงคุณดูนะคะ เราก็จะมีเนี่ยค่ะประมาณแบบนี้ มันมีการเสียหายในแปลงเกิดขึ้นนะคะโดยที่ เราไม่รู้หรอกว่า มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถามว่า ดินเป็นส่วนหนึ่งของการ เพาะกล้านะคะ ดินแต่ละเที่ยวที่เราได้มามันจะไม่เหมือนกัน บางที่ก็เป็นดินทรายบางที่ก็เป็นดินเค็มดิน เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าไม้ชนิดใดชอบ ดินชนิดไหนจนกว่าเราจะแบบเออนี่ขนาดคุณลุงแกทำมานานมากแล้วนะคะบางบางครั้งบางรอบก็ยังมี เนี่ยค่ะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอันนี้แปลงใหญ่เราไม่รู้ว่ายังไงนะคะแต่แปลงเราก็คือ ทดลองมาปีนี้ปีที่สองนะคะ อย่างเนี่ย มะม่วงหิมพานต์ขึ้นได้ง่ายในดินทราย ตะเคียนไม่ชอบดินทรายตะเคียนจะชอบคล้ายๆออกดิน อันเหนียวๆนะที่เรากรอกดินมานะ หลุมพอได้อยู่นะดินทรายก็พอไปได้ แต่อันเนี้ยขึ้นได้หมดเลยเนี่ยดินทรายที่เจ๊เอามาจากเขาเต่าไอเนี่ย ไอสีตรังรอดดีมาก นะคะ ไม้แต่ละชนิดไม่ได้ชอบดินเหมือนกันนะคะในแปลงจึง จึงถามว่าโอกาสในการ เสียหายก็มีนะคะแต่เราก็จะพยายาม ทำให้มันเสียหายน้อยที่สุด อันนี้บุญนาคนะคะเดี๋ยวเราจะขยับไปใส่ถุงใหญ่ ซื้อมากิโลละตอนนั้นไม่แน่ใจว่าร้อยห้าสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยค่ะได้แค่นี้เองนะคะถ้าได้แค่นี้ปุ๊บถามว่าเราขาดทุนไหมขาดทุนแล้วถ้าเราขายสิบห้าบาทเราไม่ได้อะไรแล้วเราต้องเอามาใส่ถุงใหญ่แล้วเราให้มันโตนิดนึงทำเวลาให้เขาแล้วก็ ขายในราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะถึงจะได้กำไร กลยุทธ์ในการตลาดเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดนะคะ ทีมงานในแปลงของเราก็จะมีอยู่ประมาณสองท่านนะคะที่จ้างเป็นเงินเดือน นอกนั้นก็จะนำทีมงานปลูก เข้ามาช่วย ในพยุงต้นใหญ่ ต้อยเป็นคนที่ว่าบางครั้งเราไม่ได้แบบขอมาจำก่อนเนาะ เราไว้วางใจกันเนี่ยพอสั่งไว้แล้วไม่มาเอาก็มีนะคะแต่ถามว่าเราซีเรียสไหมไม่เพราะต้นไม้ยิ่งอยู่ยิ่งโตยิ่งเงินได้เยอะเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าว่าสั่งไว้แล้วมาเอาก็จะดีที่สุด สั่งแล้วไม่มารับไป ทางเราก็จะเสียเวลา ในการ ในการดูแลนะคะ ทีมงานของเราจะทำงานแบบครอบครัวนะคะ อันนี้คือการเรียนออนไลน์ในแปลง คุณพ่อลูกอ่อน